สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Catness Tui นะคะ คลิปนี้เราจะมารีวิว apartment ที่เมือง hakata ค่ะ
ตอนนี้เรามาถึง hakata แล้ว ที่พักดีมาก คือที่นี่เราจองผ่าน AirBnB นะคะ อยู่ที่ สามพันห้าร้อย นิดๆ ต่อคืนก็สองคืน เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท คืออยู่อารมณ์แบบคอนโดเลยอะเธออยากได้ห้องแบบนี้มากเลยอะประตูเขาเป็นล็อกไฟฟ้า แล้วก็เราเวลาเราไม่ต้องพกกุญแจแค่กดปลดจำรหัสปลดล็อกเอาไว้ มีชั้นรองเท้าอยู่ตรงนี้นะคะ อารมณ์เป็น apartment เลย อารมณ์แบบอาศัยอยู่ที่นี่ มีเครื่องซักผ้าให้อีกแล้วค่ะ แล้วก็มีซิงค์อืม ครบค่อนข้างครบครัน ผ้าเช็ดตัวมีให้อยู่สองชุดนี่ แล้วก็อ่างอาบน้ำกระทัดรัดน่ารัก นี่ค่ะ เอาให้ดูทีละโซนเลยดีกว่า ตรงนี้เป็นห้อง toilet ค่ะ แยกส่วนกันกับอาบน้ำ แล้วก็เป็นเตาห้องครัวจะอยู่แถวๆโซนข้างหน้าห้องเนาะ เข้ามาเป็นครัวก่อน เป็นเตา เราก็มีซิงค์ตรงนี้ มีอุปกรณ์ทำครัวให้ มีกระทะแล้วก็มีหม้อ ก็มีให้ที่ที่ทิ้งขยะตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็มี cutlery ให้ ดูดีอ่ะ อืม แล้วก็ทีวี ก็ตู้เย็น แล้วก็ไมโครเวฟ กาต้มน้ำ อืม ก็ตรงนี้เป็นส่วนห้องนั่งเล่น นั่นเพื่อนเอง เพื่อนนั่งสบาย <laughs> ห้องตกแต่งสวยเนาะ แบบถ้าได้อยู่ห้องนี้จริงๆก็จะดีมากเลย ถ้าที่กรุงเทพถ้ามันมีห้องแบบ ห้องแบบเนี้ย
เป็นส่วนตัวนะ
เออ นี่คืออะไร อ๋อ เป็นกระจกแต่งหน้า อืม แล้วข้างในก็เป็นห้องนอน สองเตียง เตียงกว้างทีเดียว ที่จริงห้องนี้อยู่ได้มากสุดสี่คน
มีประตูปิดด้วย
อืม มีประตูปิดกลางคืนเนาะ แยกส่วนกันชัดเจน เราจะนอนก็ปิด นอนก่อนก็ปิด เออ เอาจริงๆ ห้องนี้ถ้าได้มาอยู่ อยู่ห้องนี้แบบในกรุงเทพอะจะดีมากนะ ชีวิตจะดีขึ้นมาก ค่ะ เขามีชุดที่นอนสำรองไว้เผื่อหนาวมาก เขาเปิดแอร์ไว้ให้แล้วด้วย เย็นฉ่ำ ตรงนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้า ห้องดูดีมากเลยชอบ เราก็เปิดออกไปเป็นระเบียงเอาไว้ตากผ้าเนาะ แล้วก็ใกล้ๆกันที่จริงเขาบอกแล้วว่า ที่นี่มันจะหนวกหูเสียงรถไฟสักหน่อย เพราะว่ามันใกล้รางรถไฟมาก แต่คงไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าเท่าที่ฟังดูเมื่อกี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ดังอะไรมาก ห้องตกแต่งน่ารักอะ่ะ ดี ฉันชอบ I like แล้วก็มี Wi-Fi ให้ด้วย ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี มี information การใช้รีโมทต่างๆ เนาะ
มีเบอร์เรียกแท็กซี่ด้วยนะ
เออ เรียกแท็กซี่ก็ได้นะเนี่ย เดี๋ยวแอบลองดูก่อนถ้าวันกลับถ้ามันไม่แพงจะนั่งแท็กซี่ไป airport แต่มันคงจะแพง <laughs> อืม Thank you for separate trash อ๋อ ขอบคุณที่แยกขยะค่ะ โอ้มีเบอร์โทร police ด้วยอะค่ะ
เขาบอกว่าของเป็นทางการ
อืม อืม คือห้องห้องเนี้ย จองผ่าน AirBnB ใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนเราเช็คอินเราไปที่โรงแรมก่อน โรงแรมชื่อว่า Dream Dream Inn อยู่ที่ใกล้ๆ hakata นะเดินจากสถานีไป เจ็ดร้อย เมตร แล้วเราก็ไปที่โรงแรมนั้นไปบอกเขาว่าเราจะมาเช็คอินแล้ว เขาก็จะให้ password เข้าห้องค่ะ แล้วก็พวก password ประตูข้างหน้าเนาะเมื่อกี้ คือมันทันสมัยมากเลยอะเสียดายเราอยู่ที่นี่แค่สองคืนเท่านั้น
เราหลงรักห้องนี้มากเลย คือมันสบายแล้วมันก็น่าอยู่ อารมณ์เหมือนอยู่บ้าน แล้วก็เป็นบ้านที่ดีๆด้วย เราก็เลยคอยใช้เวลาชิลๆทำตัวเนียนๆเหมือนอยู่บ้านตัวเองค่ะ
แถวนี้เป็นโซน apartment ส่วนใหญ่เนาะ เราอยู่ชั้นห้า ห้องนั้นนะเอง
ขอจบการรีวิวห้องพัก AirBnB ไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย